เดี๋ยวค่ะสวัสดีทุกคนนะคะจะมารีวิวสกุชชี่ collection นะคะคือสกุชชี่ทั้งหมดนะ นี่นะ มีเยอะมันก็ไม่เยอะหรอกมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นโดนัท อันนี้แม่ซื้อให้นะคะราคา20 บาท ต่อมานะคะจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะอันนี้ราคา40 บาทแม่ซื้อให้เหมือนกันนะคะ คืออันนี้ไม่ได้อ้อนแม่แต่ว่าอยากได้สกุชชี่นะคะนึกจะหาอัน20 บาทแต่ว่าแม่บอกจะเลือกเลยจะวันไหนก็เลยอันนี้นะคะ นี่ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น ปังแผ่น นี่กับปังแผ่นเหมือนกัน สองตัวนี้มาคู่กันนะคะแม่ซื้อให้เนาะสองคนนี้ซื้อพร้อมกันเลยเพราะว่า ในช่วงนั้นแม่ซื้อสกุชชี่2ชิ้นนะคะ ต่อมากับมีเฟอร์ นะคะ ต่อมาจะเป็นบันนี้แม่ซื้อให้เหมือนกันค่ะ20 บาท ก็เริ่มบอกนะคะอันนี้ได้ฟรีมาจากเพื่อนนะคะชื่อว่าใบบัวเนาะ ต่อมาจะเป็นนี่ก็ได้ฟรีเหมือนกันนะคะได้มาจากเพื่อนชื่อว่าจีจี้นะคะ อันนี้ได้ฟรีเหมือนกันนะคะได้มาจากรุ่นพี่นะชื่อว่า พี่ออมสินนะคะ นี่ อันนี้แม่ซื้อให้นะคะ เป็นหมู20 บาท อันนี้เพื่อนให้เหมือนกันนะคะชื่อว่าจีจี้ หน้านี่เนยมาเติมแต่งเอาเองนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นโดนัทที่ขายนะคะเป็นของเพื่อนเหมือนกันนะคะชื่อว่าใบบัวนะคะเขาให้มา ต่อไปเป็นอีนี่ค่ะราคา20 บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะชึบ